ปึ๊บ เดี๋ยวเถ้าแก่จะสู้ลูกน้องได้หรือเปล่า โอ้ ต่อจริงด้วยครับผม เอาเดี๋ยวมาดู78งัดต่อหน่อย โอ้งัดจริงๆเหรอไม่ได้ดันเลย เอา ขึ้นไหมขึ้นไหม <laughs> อ้าว จะสู้คูโบต้า108ได้ไหมเสียแคทบอกอ่ะ เนี่ยคนขับ 8540บอกว่าจะสู้108ได้ไหม เอาลองดูดิ ปึ๊บ เดี๋ยวเถ้าแก่จะสู้ลูกน้องได้หรือเปล่า เห็นไหมครับสไตล์การขับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใช้รอบต่ำแล้วงัดเอา เอาถอยไปไหนอ่ะไม่เอาเหรอ ถอยไปไหน ออกไหม โอ้ การงัดตอต้องให้คูโบต้า 108 แล้ว เซียนตอ เซียนตอ โอ้ย ออกซ้ำ ออกแล้วครับ เรียบร้อย นี่แหละครับ รถใหญ่ๆ ส่วนมากเขาจะ เวลาดันตอเขาจะขับประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นเพลาขาด เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ จะไม่ออกเหรอ เอา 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 ออกยังนี่ หรือออกแค่นี้ เรียบร้อยครับผม โอ้ ตอได้หน่อยนึง นึกว่ามันตอใหญ่ อ่ะ ลุยต่อ ลุยต่อครับผม